ไล่จับมันเลย
สบายดีท่านผู้ชม
สบายดีค่ะผู้ชม
มื้อนี้ก็มาพบกับสองแม่ลูกคือเก่าเนาะ มื้อนี้เราสิมาอาบน้ำให้หมาอาบน้ำให้
นิตาที่ว่าจะเป็นคู่เด้อจะอาบน้ำให้มา
ข้าวเหมาโอ้ป้องป้อง
เออตาลูก
เว้านิดติเลย
สบายดีท่านผู้ชมมันจะ
มันก็อยากลิ้น
พบกับสองแม่ลูกให้อีกค่ะ
เออ มื้อนี้สิมาเฮ็ดหยัง
อาบน้ำให้มา
อาบน้ำให้หมาซื่อ
อาบน้ำให้สองคู่เนาะ
เอา เดี๋ยวสิไปเอามันเพราะมันหลินเปื้อนแห้ง มันหลินเปื้อนแห้งเดี๋ยวไปจับมันก็มาเบิ่งสิไปจับ
โอ้โห
โอ้ยเปื้อนแห้งขนาด
ปวดผักดีกว่า
มันเกือบที่ต้ม
จักจะว่าผัก
ไปถูกเบิ่งสภาพมัน โอ้เปื้อนหมดมาตา มา หลินเปื้อน คุณมักหลินเปื้อน ที่เอาน้ำมาถกใส่นี่ บ่ป้องป้อง
ปวดผักดีกว่า
ห่วยโคตรมือก่อน
เอาตาอย่า ป้อง
เออ
ทำไม มานั่งเบิ่งหั่น เดี๋ยวหายอยู่ดอก
เออพี่ยาเดียวพี่ว่าพักข่อยแล้วเชื่อพด
นี่
เชื่อพักข่อยก็ตายเลยเนี่ย
ป้องป้องป้อง
โอ้ยผักก็ตายหมดแล้วเนี่ย
นี่
จะไม่
เขาเมามาถึงเพื่อนปกติก็อาบให้แต่อยู่
แล้วเนี่ย
ห้าง บัดนี้ มื้อนี้ก็ว่างแน่แล้วก็ขี้คร้านไปหา
วางแน่เนาะมือนี้นะ
อุ้ยก็หนาว เพราะว่ามื้อนี้มันก็ลมแน่เบิ่งเบิ่ง
เอ้ยอยากยกทบทดผักเลย
เออสั่นสั่น เต้นเด้ สั่นสั่น แล้วเพิ่นลิ้นน้ำ นี่
เอ้ยอยากยกทดผักเดี๋ยว
ตา มาเช็ดมันให้มันตา แล้วก็เป่าให้มัน ตา โอ้ย เดี๋ยวหายตาหายมาค่ะกันเอา จะบ่นั่งดอกฟัง นี่ เปื้อนบ่หายมันเปื้อนเด้อบัดนี้ นี่แล้วตัวหนึงแล้วยังอีกตัวหนึง
เออไม่อยากยกไปหดผักหลายๆเดี๋ยวมันจะบ่ตาย
เขากำเออเขาเหมา อู้ตาหนาวเป็นหนาวเลย อาบให้ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเนาะจะเป่าเนาะ
อุ้ย กดตาตายแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวกันก็ต้องป่าขออยู่เพื่อน
อีกตัวดิ โอ้ยอีกตัวดิ
อยู่อันเสาโคนะ
ไม่ปิดก่อนก็ได้ อู้ ปิดก่อนก็ได้เสร็จไหมน้อง เสร็จด้วยกัน ตัวนั้นหนาวดิ
ที่คนนั้น ระวังมันตายแล้วเปอร์เซ็นต์มาก
เช็ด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 เดี๋ยวจะนายเมย์ไปเอาอีกตัวหนึ่งมา
พวิอาเขียนการบาดหมดแล้ว ฉันการบาดหมดแล้ว
เดี๋ยวกระเป๋าเลยบอสตัวนี้หรือว่าอาอีกตัวหนึ่งก่อน
เป่าเลยอีตนมัน
ป้ามันจะสิกระไดที่
โอ้มันหนาวแฮงนะ
เขียนเสร็จแล้วจ้ะเดี๋ยวครูเขียนการบ้านนะ
อู้ตัวนี้หนาวเลย
เบิงเบิงครู เจ้าจะเป็นผู้ใจดี
ทำอีทันมวนได้เผื่ออาบ อันแรกอีกดินน้ำ เพิ่นดินน้ำก่อน
ไข่บอทายนับหรอก
<laughs> หนาวโอ้ย จะเอาไปเป่าบัดนี้ คือคนนี่ เดี๋ยวสิเอาไปเป่า
นั่นคือลูกเนาะ
เอาตาเอานี่
มามามาน้องน้อง เรียกจะอุ้มน้องมาอุ้มเหียน
มาน้องน้อง
น้องน้อง
หมดก็ได้
โอ้โห
นี่เป่าเพิ่น เกือบลาย เอาแม่ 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 เพิ่นมากเลย
อย่าให้เด้อ
เป็นยัง อยากนอนบ่กะ
น้อง เดี๋ยวจะต้องกระเป๋าของลูกตั้งใจเขียนเหลืองบาทเจ้า
เอาตามาจับนี่ ตา เดี๋ยวแล้วเอา
เป่าแห้งๆโลด เป่าแห้งๆ
โอ้ พอก่อนก็ได้ ตอนนี้ก็ เป่าแล้วแล้วเป่าแล้วเรียบร้อยแล้ว เศร้าหนาวแล้วบัดนี้ นี่ นี่แล้วแล้ว ถ่ายนี่เด้อ
โอ๊ยเจ้านี่ยาเฮ็ด
อาบให้อ้ายเด้อ
ก็อุ้มน้อง
เบิ่งหน้า
มาเป่าอุ้มย่าหนูไปกินน้องกับน้อง
นี่ยังอีกตัวหนึ่งบัดนี้
โอ๊ยไปก่อน
มา แล้วเลย โอ้ย <laughs> แล้วแหละตัวหนึ่งนี่ตัวที่สองตัวพ่อแหละตัวนี้แล้วตัวนี้ก็แล้วแต่ว่า มันจะสิให้หลังจะสิให้อาบให้บ่ ตา ดูเป็นคนอาบให้แม่เป็นคนจับเลย โอเค มา เอาพออาบเลยเด้อแม่จะเป็นอุ้ยแม่นี่เปียกหมดเลย เอานี่นี่นี่เอานี่นี่มันแหงดื้อวะนี่ มันดื้อดื้อ จะสิอาบให้แล้วจุโวนอันนี้มันหายจริง
เอาท่ออ่อนใส่
บักนี่มีคน
<laughs> มันมีขนมันก็มีมดอะไร นี่นี่ตาอาบให้
โอ๊ยเกือบ
แห้งเป็นแห้งมอนี่ เอาลงสิ
ชาบู ที่ว่าน้องกะขี่ใช้ส่งเด้อ ขออาบเอง
เขากำมอนี่เป็นอ้ายมอนั่นเป็นน้อง น้องอาบแล้วแล้วก็อยู่ซื่อๆ เด้มันก็ให้อาบจ้ะ
ถ้ามาคำตูดเถอะเด้
<laughs> มีแถวท้องมันนี่ใส่แถวท้องมันแน่ คอยก็อยากให้อยากอาบเองอยู่ดอกแต่อยากให้เจ้าจับแต่จับมันบ่แพ้
ออก
เพราะว่าตัวนี้มันดื้อแฮง
เอาน้ำใส่
มาพี่ ข่อยก็คือสิเปียกหมดนั่นแหละ แต่ยาเพิ่นใส่ชุดใหม่แล้วนี่
ใส่ชุดใหม่บ่ต้องอาบน้ำ
ว้า <laughs> คือสิอาบให้บ่เกี่ยงหรอก ตัวนี้เพราะว่ามัน แห้งหลาย อย่าดื้ออย่าอดเอาอดเอาสิแล้วเลย
ปีโป้ ยังอีกปีโป้นั่นนะ
บ่ปีโป้บาปได้ปีโป้มันใหญ่เลย
เออ
นี่
ยายก็จะอาบน้ำให้น้องอีกเด้อ
โอ้ย
น้องนี่
สิแล้วแล้วสิแล้วแล้วอดเอา อดเอาหนองยังแล้ว พ่อวะ
อืม
เฮ้ย
เอามันกินแกงกินเอาทอนนะใส่
อยู่ข่าวแลนได้แลนนี่จะเปื้อนคือเก่าเลย ตัวนี้แล้วแล้วก็สิค้างไว้บ่ให้เพิ่นออกมาลินอีกให้เพิ่นเศร้า
เลยามาตุ๊กตา
แล้วจังสิออก
เลยามาตุ๊กตา
จังสิปล่อย เออดีๆมันก็งามของมันบ่อาบแล้ว อย่าไป อย่าไป เอาตามาจับซอยแม่ติแหละ เอาข้อกับข้อเอา ตามาจับนี่ งู พ่อเป่าบัดนี้
แต่พี่วังพี่เราก็เป็น น้องฝ่ายเด็กกับน้องก็หายอยู่เด้อผมก็เป็นอยู่เด้อ
สองไอ้หนอ
น้อง
ทะเลเยี่ยนหลินเปื่อนลาย
น้องฟ้า
อย่าฝ่าไปเด้อ
น้อง
สิเพมันว่าตามาจับซอยแม่แน่
ฟ้า น้องฟ้า
<coughs> ตา มาจับซอยแม่นี่เบิ่ง
อะไรแป๊บนึง
จะมาเป่านี่แม่สิเป็นผู้จับมัน ที่ตาก็บ่ให้ความหัวมือปานใดเนาะคลิปนี้มีแต่อยากลิ้น ตา มาตี
พ่อ
มีแต่อยากลิ้นด้วย
พ่อ
มาจะเป็นผู้เป่า มา
มา
แม่สิจับมัน เออ โอ้ย
พ่อใจนาคอยแล้ว แล้วปลาซอย
ได้อีบ่
บอกแล้วเอง
เอาเป่าเป่า
พวกเขาคอย
เอาผ้าแพร่นะมาเสร็จน้ำ
โอ้ย แป๊บเซ็ตบัดนี้เซ็ตเซ็ต
เรียกกระเป๋าเองจะลิน
เซ็ตบัดนี้ มามา
กระเป๋า
เออเจ้าจะเป่ามันบ่แห้งได้นี่ เป็นตาบ่แห้ง
สั่นทน
เป็นตาบ่แห้งเว้ย
แต่บ่ทำทำ
บ่แม่เป่าเออแม่
เปิดแห้งๆ
แม่
เพื่อนนะพระตูมาใหม่มาใหม่แม่เป้าก็จะอาบให้มันแอวใหม่แม่เป้า
นี่ติ ดอนเปิดแห้งแล้วบ่ แห้งแล้วบ่คะ
เออแห้ง
ลูกจะนั่นเด้ เกิดเอา โอ้ยหนอโอ้ยหนอ
บอกมันลงเด้อ
เดี๋ยวเชื่อนั่งฟังคนกันมานั่งเล่นน้ำกันเด้อ
เดี๋ยวสิตัดไปตอนเฮาเป่ามันแล้วเนาะ ตอนนี้เฮาเฮ็ดหยังแล้ว เอาไหม เว้าติแหละว้าว
ตอนนี้ก็อาบน้ำไปมาแล้วนะเด้อ
เราเป็นหยังเขินโกงเว้ยมื้อนี้อยากเขินโกงมีแต่อยากเป็นอีกนะ ตอนนี้เราก็อาบน้ำให้มาแล้วเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายมีแต่ อาบน้ำให้ลูก คลิปนี้ก็สิ
คลิปนี้ก็สิจบเพียงซ้ำนี้
ส่ำนี้เนาะ ฝาก
ฝากกดติดตามสองแม่ลูกเข้าแน่เด้อ
กด เอาเพิ่นอาย มีคนหลายขนาดนี้อู้เป็นร้อย <laughs> ฝากกดติดตามสองแม่ลูกข้างในฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สองแม่ลูกข้างในเด้อบ๊ายบาย เขินเขินถูก